สวัสดีครับผมขณะนี้คุณกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมนะฮะ status กินมาม่าบุรุษที่มีไฟอันแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม สำหรับวันนี้ฮะวันที่ 27 เดือน 12 2564 นะครับผมเซตวันนี้ อยู่ที่ 1,636.50 นะครับ ย่อลงมา 0.72 โอ้โห ก็มีแบบว่า มีแบบ ขึ้นไปแล้วก็มีย่อลงมานะครับหลากหลายอารมณ์มากเลยนะครับวันนี้สำหรับวันนี้ผมก็ กลับเข้ามาอยู่ใน สตูดิโอของเราแล้วฮะ <laughs> สตูดิโอ ก่อนหน้านี้ก็ ไปอยู่นอกสถานที่มานะครับผม เสียงก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างนะครับผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ฮะเรากลับมาแล้วคุณภาพเสียงก็กลับมาด้วยนะครับผมพร้อมกับเสียงลาย นะ ไม่หยุดเลยครับทีนี้ โอเค เรามาดูกันที่SKE นะครับผมเป็นหุ้น เรากลับมาอยู่ที่ SKE นะครับผม เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ เราติดตามอยู่นะครับผมวันนี้นะครับ SKE นะครับผม เปิดตลาดมันที่ราคา 0.98 นะครับผมแล้วก็สู้กันอยู่ที่ 3 ราคานะครับอยู่ที่บาทหนึ่ง 0.99 แล้วก็ 0.98 นะครับผม วันนี้นะฮะ 0.09 นะครับผม ซื้อขายกันทั้งหมดนะครับ2 ล้านกว่าหุ้นนะครับผม ก็จะเป็น ขาบายเนี่ย ขาซื้อเนี่ย1,300,000 กว่าหุ้นแล้วก็เซลล์อยู่ที่700,000 กว่าหุ้น มีคนเก็บในราคานี้ 0.90 เยอะพอสมควรนะครับผม โอเคครับผม สำหรับโบกนะครับก็ยังไม่มีโบกตัวไหนที่ ไม่มีโบกไหนที่เข้ามาให้ความสนใจเท่าไหร่นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้อาจจะเป็นหุ้น ตัวเล็กๆนะครับผม แต่ว่าถ้าใครได้ดู part หนึ่งของ SKE เนี่ยก็จะรู้นะครับว่า งบการเงินเขาดีมากนะครับกำไรทุกปีนะครับผมเขาเป็นบริษัทที่แบบ นำ พวกขี้เลื่อย ไม้สักอะไรต่างๆนี่ครับ เข้ามาเผาทำเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า แล้วก็ยังล่าสุดเนี่ยยังมีการซื้อนวัตกรรมใหม่ที่จะสามารถ นำเอาขยะเนี่ยมาเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็ผลิตเป็นไฟฟ้าอีก ตัวหนึ่งนะครับผมเข้ามาเสริมสำหรับหุ้น SKE ในตัวนี้นะครับผม อะไรทำให้ผม หยิบหุ้นตัวนี้ขึ้นมาคุยนะครับผมเพราะว่า ต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าของเขาเนี่ยจะถูกจะแพงเนี่ยอยู่ที่วัตถุดิบนะครับผม ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นราคาหรือว่าความชื้นตรงนี้น่าสนใจนะครับน่าสนใจตรงไหนเพราะว่า หน้านี้เป็นหน้าแล้งหน้าหนาวนะครับผม ความชื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าต้นทุนผลิตของเขาเนี่ย อาจจะลดลง เพราะว่า ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ย เชื้อเพลิงพวกนี้อาจจะเจอความชื้นเยอะอาจจะต้องใช้ อะไรบางอย่างมากระตุ้นให้มันเผาไหม้แต่หน้านี้เป็นหน้าแล้งความชื้นน้อยนะครับผมต้นทุนการผลิตของเขาน่าจะถูกลงด้วยนะครับ ผมเลยสนใจในหุ้นตัวนี้มากนะครับผม สำหรับ SKE นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันตรงที่กราฟกันเลยนะครับผม ไปเจอกันครับ โอเค เรามาดูที่กราฟกันนะครับผมสำหรับ SKE เรามาอยู่ที่ time frame 60 นาทีนะครับ นี่ อันนี้คือ ร่องรอยอารยธรรมที่เราเคยดูกันคราวที่แล้วนะครับผม นี่คือ pattern ที่ผมเคยสร้างไว้ในคราวที่แล้วนะครับทั้งหมดนี้นะครับผม ตอนนี้ราคาของเขาปิดตลาดอยู่ที่1 บาทนะครับผม จะมีการคาดเคลื่อนนิดหน่อยคือคราวที่แล้วเนี่ยดูตรงเมาส์ผมนะครับที่เขาขึ้นมาตรงนี้นะครับผมมองว่าเขาอาจจะขึ้นมาสัมผัส pattern ตรงนี้นะครับบริเวณราคา แถวแถว เดี๋ยวนะลอง ตีเส้น horizontal line นะครับ ผมมองว่าเขาอาจจะมาสัมผัสบริเวณ1บาท70 ตังค์นะครับผม ไม่ใช่1บาท7 สตางค์นะครับผมคิดว่าเขาน่าจะมาสัมผัสตรงนี้นะครับ แต่แล้วแต่รอดเขาก็ย่อลงมาก่อน เพราะฉะนั้นนะฮะ pattern ก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับนี่ สายมโนอีกแล้วเรา ผมมองว่าเขาอาจจะย่อลงมาสัมผัสบริเวณ 0.96 สักก่อนนะครับผม เพื่ออะไรเพื่อที่ pattern นี้จะได้สมบูรณ์นะครับผมก็คือข้างบนก็ต้องสัมผัสประมาณสัก3ครั้ง ข้างล่างเนี่ยก็สัมผัส pattern นี้สัก3ครั้งนะครับผมมันถึงจะมีนัยยะสำคัญนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเรายังมองว่า 0.96 นะครับ เขาคงจะมาย่อนะครับผมบริเวณนี้นะครับดูตรงเส้นนี้นะฮะ เขาอาจจะมาย่อตรงนี้ฮะดูเมาส์นะย่อตรงนี้ครับสัมผัส1จุดขึ้นมา1จุดนะครับผม แล้วก็อาจจะ เบรกขึ้นไปเลยก็ได้นะครับผมในอาทิตย์นี้นะครับก่อนปีใหม่ ผมมองว่าอย่างนี้นะครับผมอันนี้คือเรามาแชร์ความคิดแล้วก็มาคุยกันนะครับผม หรือเขาอาจจะ สัมผัสแล้วย่อลงมานะครับบริเวณ1บาทนี้ก็ได้แล้วก็เรียบๆเคียงมาแล้วค่อยเบรกขึ้นอีกทีนึง ก็มีความเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับผม ทั้งหมดนี้มีความเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ สำหรับ SKE นะครับผม สรุปครับ SKE นะครับผมถ้าเขาย่อมาบริเวณ 0.96 ก็สามารถเก็บได้นะครับ แล้วก็บริเวณนี้ 0.98 ก็ยังน่าเก็บอยู่ ถ้าใครเฝ้าจอวันนี้นะครับสำหรับ SKE ก็น่าจะเก็บได้ที่ 0.99 นะครับซึ่งเขาซื้อกันล้านกว่าหุ้นเลยฮะซื้อเยอะวันนี้สำหรับ SKE นะครับผมคนเก็บเยอะมาก 0.99 นะครับผม โอเค การอัปเดต SKE ในวันนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ มาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม อ๋อลืมเรายังไม่ดูที่ indicator เลยนะครับนี่ indicator ก็น่าสนใจนะครับผมตอนนี้MACD นะครับ ยังอยู่ใต้เส้น Signal Line อยู่แต่เขาก็พร้อมที่จะขึ้นมาได้ตลอดเวลา ส่วน RSI นะครับผม น่าสนใจมาก เนี่ย ดูตรงเมาส์ผมนะเขาทำ Divergence ขึ้นมาแล้วนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าราคาเนี่ยยังคงเรียบๆเคียงๆอยู่ในกรอบ1บาทแล้วก็0.98 สตางค์อยู่ แต่ว่า RSI เนี่ยเขาได้ยกโลขึ้นมาแล้วนะครับผม นั่นบ่งบอกว่ามันมีปริมาณการซื้อเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะกว่าเดิมตอนนี้ RSI ของเขานั้นอยู่ บริเวณ 57.90% นะครับผม น่าสนใจครับแล้วก็ pattern นี้ก็ยังคงดูเซ็กซี่แล้วก็น่าติดตามอยู่นะครับผมสำหรับ SKE นะครับผม โอเค วันนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้จริงๆแล้วนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับ SKE แล้วก็จะตามไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับหุ้นตัวนี้ บ๊ายบายครับ